สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Future Amazing Dog สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Future Amazing Dog นะครับ วันนี้ก็จะเป็น อี พี วันหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ขอใหม่ วันนี้จะเป็น อี พี หนึ่งวันกับเจอนะครับ ว่าชีวิตประจำวันเจอของที่ตอนที่อยู่ที่บ้านอ่ะวันหนึ่งจะทำอะไรมั่ง แล้วก็เราก็จะไม่ได้ถ่ายธรรมดาธรรมดานะ เราจะเอากล้องอ่ะแขวนไว้ที่คอเจอหนึ่งกล้อง
Okay.
แล้วก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นมุมของผมมุมคนปกติเนี่ยแหละ มุมหนึ่งแล้วก็เป็นมุมมองของเจอมุมหนึ่งเพราะฉะนั้นเรามารอดูกันว่าวันหนึ่งวันของเจอเนี่ยเจอจะทำอะไรมั่ง แล้วก็วันนี้เจอมีไลฟ์ใบหวยด้วยนะพระบิดาองค์ลงยัง องค์ลงยัง โอเครอดูกันว่าวันหนึ่งของเจอทำอะไรมั่ง เรียวๆเลย โอเค เออใช้ได้นี่เจอเออไปตื่นแล้วนี่ เออ ชีวิตประจำวันเจอตอนเช้านะครับ เออ ไปไปฉี่แล้วไปฉี่ ไหนพูดก่อน พูด เอออ่ะรีบไปฉี่นะรีบไปฉี่เดี๋ยวเจอที่ออฟฟิศนะ เจอที่ออฟฟิศนะเจ้าโอเคไหม อ๋อไปเจอไปออฟฟิศเร็วมาเร็ว เร็วเร็วมาทำงาน อย่าอู้มาทำงาน มาเร็ว ก็จะไปออฟฟิศ มาเจอมาเร็ว มาเร็วมาทำงาน นะมันก็แบบเนี้ย เร็วไปออฟฟิศได้แล้วมาเร็ว เอาหนีทำ ไอ้เจ้าไปออฟฟิศเร็วไปออฟฟิศไปออฟฟิศ ไปออฟฟิศไปออฟฟิศ ไปไปไปมาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็วขึ้นมา มาเร็วขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเนี่ยเราก็ถึงออฟฟิศแล้วนะเอาเข้าไปอ่าเนี่ยเราก็ถึงออฟฟิศเราแล้วห้องทำงานเรานะก็ขออนุญาตทำงานก่อนนะครับเพราะว่ามาถึงตรงนี้เจ้ก็จะนอนแล้วเดี๋ยวเจอกันช่วงเที่ยงนะเดี๋ยวเจ้จะไลฟ์ใช่ไหมเจ้ช่วงเที่ยงเจ้จะไลฟ์ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม นี่นะนอนจริงๆนะอืมระหว่างทำงานนะนอนอยู่จริงๆนะอ่ะไปตอนนี้ก็จะเที่ยงแล้วนะเดี๋ยวเราก็ไปเตรียมตัวไลฟ์ไปข้ามไปฝั่งบ้านกันจ้าพร้อมไลฟ์ไหมพร้อมไหมพร้อมไลฟ์ไหมพูดพูดโอเคเสียงใช้ได้อ่ะไปรีบไปฉี่นะแล้วเดี๋ยวเจอกันที่ใต้ดินนะโอเคทุกคนเดี๋ยวผมไปเตรียมเซตอุปกรณ์กันดูเจอก่อนแล้วกันนะว่าเจอวิ่งทำอะไรมั่งฉี่ยังเนี่ยเออเออเตรียมไปใต้ดินเดี๋ยวขึ้นไปอุปกรณ์ก่อนเจอรอตรงนี้เห็นไหมโอเคตอนนี้เราก็กำลังจะไลฟ์ TikTok กันนะก็เดี๋ยวหลักๆก็คือนี่เราก็มาเตรียมไลฟ์ตรงนี้ไลฟ์อันหนึ่งแล้ววันนี้จะลองไลฟ์ใน YouTube ครั้งแรกนะโดยผ่านคอมเดี๋ยวมารอดูกันว่าเจอจะใบ้หวยถูกไหมก็รอติดตามชมกันก็เดี๋ยวรอคนดูแป๊บหนึ่งโอเคคนเริ่มเข้าแล้วหวยวันนี้ที่จะให้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับมีสองตัวสามตัวแล้วก็เลขวิ่งนะครับพร้อมไหมพร้อมไหมพูดก่อนพร้อมครับเออใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับถ้าเกิดชอบไลฟ์สดเสร็จแล้วไลฟ์สดเสร็จแล้วไลฟ์สดเสร็จแล้วโอเคไงฝากกดติดตามกันด้วยนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายขอให้ทุกคนถูกหวยเด้อขอให้ทุกคนถูกหวยเด้อเป็นไงไลฟ์สดแล้วเหนื่อยไหมเราลงไลฟ์กันเรียบร้อยแล้วนะครับก็อ่ะเจอขออนุญาตนะนี่วันนี้เราก็ไลฟ์กันไปประมาณนี้เนาะยอดก็ผู้ชมวันนี้ผมไลฟ์ไปแค่ยี่สิบเอ็ดนาทีนะยอดคนดูก็ เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับก็ประมาณนี้ของกินก็เรียบเจอก็ประมาณนี้ก็เดี๋ยวรอไปดูกันว่าเจอจะทำอะไรต่อนะเจอมาเขาก็ไลฟ์สดเสร็จแล้วนะก็ตาผมขึ้นไปกินข้าวนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอผมขึ้นไปกินข้าวเสร็จก็เราก็เดี๋ยวก็ข้ามไปทำงานกันต่อไปขึ้นไปขึ้นไปก็กิจกรรมก็ประมาณนี้ถ้าที่บ้านถ้าเกิดเจอไม่ได้ไลฟ์สดเนี้ยข้ามมาก็ถ้าไม่มีถ้ามีถ่ายรีวิวก็ช่วงนี้แหละที่จะเป็นช่วงที่ถ่ายรีวิวกัน เฮ้ยจะออกไปไหนมานี่กลับเข้ามาก่อนเข้ามา กลับเข้ามาเออถ้าเป็นช่วงมีถ้ามีถ่ายรีวิวก็ถ่ายช่วงนี้แหละแต่ถ้าไม่มีถ้าไม่มีก็คือจะกินข้าวเงี้ยแล้วก็กลับข้ามกลับไปทำงานใช่ไหมเจ้าแล้วก็ช่วงสี่โมงช่วงสี่โมงก็จะเป็นช่วงที่พาเอ้ยช่วงวันสี่โมงกว่าห้าโมงก็จะเป็นช่วงที่พาเจ้าไปเดินเล่นแล้วก็เออโอเคป้าขอกินข้าวก่อน และนี่ก็คือเรื่องปกติของเจ้นะครับเวลาผมกินข้าวอยู่ก็จะมาจะ เราเราเรากำลังตรวจตรวจที่เราไลฟ์เมื่อกี้แล้วก็ก็จะประมาณนี้เนาะถ้าเกิดเวลาผมกินก็เนี่ยอย่างเงี้ยแหละเนี่ยแล้วก็ไปมุดอยู่ตรงนู้นแล้วแต่อารมณ์นะว่าจะยังไง อะไรวะเจ้ แล้วแล้วมึงมันยืนวันนี้แล้วมึงดู มันเห็นช่วงข้างล่างกูข้างล่างกูดูดีไหมเนี่ยข้างล่างกูดูดีไหมเนี่ยฮะ เจ้าเพิ่งกินข้าวตอนไลฟ์มานะเจ้ากินมาตอนไลฟ์แล้วเจ้าจะมากินอะไรอีกตรงนี้ตาตากินได้แล้วกินเสร็จเดี๋ยวต้องมาทำงานแล้วนะรู้ป่ะครับนั่งลงเลย นั่งลง ยืนทำอะไรเนี่ย อืม แล้วกูดูดีไหมเนี่ยมุมมึงเนี่ย ให้ไม่ได้มันเป็นสปาเกตตี้มันเค็ม แล้ววันนี้พี่อยู่ทำเค็มด้วยเจ้า อ่ะขอมือหน่อย มือมือ อ่ะหันหน้านี้ โอ้โหเก่งครับเก่ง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  ไปไปนอนไป ไปไปนอน อ่ะให้ขนมชิ้นหนึ่งมา เดียวนะรู้เปล่า
Okay.
อ่ะชิ้นเดียว ขอมือก่อนพูด ขึ้นมาโอ้ แต่เวลาให้อ่ะเราก็จะผสมข้าวงี้นะเพื่อจะได้ไม่เสียขนมฟรีนะอย่างต่ำเขาก็จะได้โดนอาหารเม็ดกินเป็นนิดนึงอะไรเงี้ยเข้าใจใช่ไหม อย่ามาถอนหายใจนะ ฮะ โอ้ขึ้นมาหาป้าเลยเหรอ
Nope.
ไหนขึ้นมาหาป้าก่อนโอ้คนเก่งของป้า ขึ้นมา โอ้ อ่ะ เอา โอ้ข้าวไม่กินเลยกินแต่ขนมกินอีกไหม อ่ะไหนไหนไหนเรามานั่งเล่นกันโอ้ อ่ะนั่งลงมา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 เกาให้มา ไปเดี๋ยวเราไปทำงานเนาะ มาพี่ชีพี่ชี ไปฉี่แล้วกลับขึ้นมานะรู้เปล่า ไปฉี่ มันร้อนกลับมานะเนี่ย โอ้ยรู้เรื่องจริง ไปเข้าห้องมาเนี่ยออนพี่สาวแล้ว
มือมา
นั่งดีๆนะเดี๋ยวหวอไปอยู่ในอยู่ในกล้องมัน
มือมา
กล้องมันอยู่ระดับกล้องมันอยู่ในระดับไอ้นี่พอดีนะ
อีกมืออีกมือ อีกมือ อ่ะ มือเดิมก็ได้ อ่ะ มือเดิม อ่ะ อีกอีก
อืม
อีก เอออีกอ่ะเอามาอีก เอามาอีกมือ เออ อ่ะวางได้วางได้ อ่ะเอามาอีก เออ
แกล้งมันเดี๋ยวว่า
วางได้ อ่ะ เอามาอีก เออ
เนี่ยแหละชีวิตประจำวันเจอ เดี๋ยวข้ามไปทำงานช่วงบ่ายนะโอเคไหมโอเคไหม โอเค
เอามา เอามาอีก เอามาอีก เออ
โอเค เออ เจอมานี่มา
ไปเร็วไปเร็ว
เออ เอาขอบ้ากิน นั่งลง นั่งลง ไป เวลาเดินเล่นแล้วไปเดินเล่น ไปอึไปเดินเล่น ไป ไปเร็ว ใส่สายก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง ใส่สายก่อนเดี๋ยว เออรู้แล้ว อ่ะได้เวลาไปเดินเล่นแล้วโอเคไป เออ มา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  รอแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งวิ่งนะรู้เปล่า อย่าวิ่งนะ รอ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  ครับครับมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ ไป ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ค่อยๆอย่ารีบอย่ารีบ อย่ารีบ อย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบ อย่ารีบ อย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบ อย่ารีบอย่ารีบไปไปไป ไป แค่อ่ะเดี๋ยวไปดูตอนเดี๋ยวไปดูกันในกล้องเจอเนาะ เออ คืออะไรเจ้า คืออะไร โอ้โอ้ เลอะเทอะหมดแล้ว มันจะฉี่ไม่เออที ไม่เอาไม่เอาไม่เข้าไป เข้าไป อ่ะ อึได้แล้วไม่ต้องขุดดินไม่ต้องขุด โดนเลอะหมดก็ เออเอออยู่ โอ้ย อืม อันนี้ก็อึเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เพื่อไม่ให้เป็นความยาวไปก็เดี๋ยวเดินเล่นนิดนึง แล้วก็เข้าบ้านเลย จบ ต้องมีไม้เลยนะผมไม่งั้น ไม่งั้นอันตรายนะไม่งั้นอันตรายเผื่อแบบมีหมาจงหมาจรทักเพื่อนอาจจะเพื่อนไม่อยู่ เฮ้ย เดินเล่นเสร็จแล้วไปเดี๋ยวไปเช็ดเท้าด้วยนะ นะ อ่ะ ขึ้นมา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  น่ารักจริงๆเลยน่ารักจังเลยโอ้ โอ้ หอยกล่องอย่างนี้ก็ดีนะน่ารักจริงๆเลยไปไปทำไปเช็ดเท้าก่อนนะ หรือจะวิ่งกันรอบนึงเฮ้ยวิ่ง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  ไม่วิ่งเหรอ เอาไม่วิ่งกันลงมา ไปเช็ดเท้าเช็ดตัวก่อนเร็วมาเร็ว เช็ดเท้าเช็ดตัวก่อน มามามาเช็ดตูดด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปกินน้ำ แหกแหกเลยไอ้หมาแหกแหก น้ำมาเวลาเล่นบอล เดี๋ยว เวลาเล่นบอล เร็วเร็วเร็ว นะ มาแล้ว รับได้ป่ะ หนึ่ง สองสามเฮ้ย ไอ้เจ้าผู้ไม้เสียหมด หนึ่งสองสามเฮ้ยเร็ว เตะแล้วนะเออ เอาบอลมา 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 เอาบอลมาดิไปไหนเอาบอลนะพร้อมนะ อีกรอบนะจะ เดี๋ยวมาเร็วหนึ่ง สองสาม เออ อย่าโดนบอลนะ มา พร้อมนะ หนึ่ง เดี๋ยวหนึ่งสองสาม โอ้ โอ้ เอามานี่นะ เร็ว เงี้ยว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  เงี้ยว เอาบอลมาเร็วเอาบอลมาเร็วเอาบอลมาเร็ว ไม่เล่นเลยอ่ะพอเข้าหกขวบใช่ไหมก็เริ่มขี้เกียจแล้วนี่กำลังจะเจ็ดขวบแล้วก็ยิ่งขี้เกียจเข้าไปใหญ่เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวกูรอลูกลูกมึงมาเล่นกับกูก็ได้ลูกมึงมาเล่นกับกูก็ได้ เร็ว ไปไปไปเข้าบ้าน แต่เดี๋ยวดูนะ พอไปในบ้านนะแม่งวิ่งแน่นอน ขึ้นมาขึ้นมา เฮ้ย เดี๋ยวอยู่ในบ้านนะหนึ่งสองสาม อยู่ในบ้านได้เลย แต่ออกไปข้างนอกชอบมือ มา มาเร็วเร็ว อยู่ในบ้านชอบเล่นเลย ออกไปนอกบ้านละเมอ มานี่ก่อนนี่ก่อน มานี่ก่อนมานี่ก่อน เนี่ยอย่างที่ผมบอกอยู่ในบ้านนะชอบเล่นแต่ออกไปนอกบ้านนะไม่เล่นเลยดู เอามาเร็วเอามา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  ขึ้นมาเอามาดิเอามาดิเอามาเอามา เอามา เอามา เอามาขึ้นมาเอามาเลยนะ เอามา อะไร อยู่ในบ้านนะเล่น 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 ทำอะไรวะ ทำอะไรวะ หนาบอลมา หนึ่งสองสามเอ้ย เอาขึ้นมานะเอาขึ้นมานะเอาขึ้นมานะ ขึ้นมา พอแล้วเหรอ ไปกันอีกรอบหนึ่งอะรอบสุดท้าย เอามาเร็วเอามาเร็วหยิบมาหยิบมาไม่ไหวแล้วเหรอไม่ไหวแล้วเหรอ เอามานี่เดี๋ยวนี้นะเอามานี่นะ ไอ้หมาขาวดำไอ้หมาขาวดำ เฮ้ยมาดูดิมีอะไรกินอ่ะได้มาลุกมาโอ้โหอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยจ้านั่งลง นั่งลง เอ้ยน่ากินมากเลยแต่ว่าเจ๊กินไม่ได้นะอันนี้ของเจ๊เดี๋ยวของมึงยังไม่ถึงเวลา ใช่ไหม เออเดี๋ยวรอกินข้าวโอเคเปล่าโอเคไหมโอเค ไอ้ฟ้า มาเดี๋ยวป้าทำข้าวให้กิน เดินไปไหนรอบนึงเออมาได้แล้วโหเยอะมากเจ้ามึงจะขี้แตกในห้องกูอีกไหมเนี่ยฮะ พูดสิจะขี้แตกไหม เออห้ามขี้แตกรู้เปล่าท็อปปิ้งเยอะเหลือเกินวันนี้ นะ แต่ว่าวันนี้เจ้าไม่ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ก็โอเคอ่ะ ให้กินเยอะหน่อยได้ โอเค อ่าเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเอาของเจ้ใส่นิดนึงนะเอาของเจ้ใส่นิดนึงนะโอเคนะโอเค ของเจ้ใส่ให้นิดนึงนะของเจ้ใส่ให้นิดนึง เจ้มันชอบกินของคนเนี่ยเออ โอเค พูดกัน พูดกันพูดกันพูด เออพูดพูด โอเค อยากกินยัง อยากกินยัง อยากกินอยากกินยัง โอเคอ่ะกินได้ ตอนนี้จะทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะคนฟังเสียงเจ้อกินไปยาวๆนะ เชื่อไหมเห็นเยอะๆอย่างนั้นมันกินหมดจริงๆนะ แต่ว่าช่วงนี้คุมน้ำหนักเจ้ออยู่นะเพราะเจ้อน้ำหนักขึ้นมาสองโลก็ให้ชามนี้ชามเดียวพอปกติกินเยอะมาก หมด หมด ไปกินน้ำ หมดแล้วดูกินเลยโคตรไวเลย โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะครับแล้วก็ปาต้องขอประทานอภัยกับทรงผมที่น่าหงุดหงิดนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะตัดแล้วแล้วก็ขอโทษที่หน้าโทรมมากๆเลยนะครับคืออยากให้เห็นว่าแบบเออ วันนี้คือแบบเรียวจริงๆเรียวจริงๆใช่ไหมจ้าใช่ไหมหมาเจ้าวันนี้แบบเรียวจริงๆเนาะโอเค
Okay.
นั่นแหละก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดชอบก็ฝากแชร์ไว้ให้ใครก็ได้ดูด้วยนะครับเนาะ เนาะโอ้ยเลยเลยโอเคบ๊ายบายไปแล้วบ๊ายบาย